สวัสดีนะครับ วันนี้แม่แรงฝนตกหนักขนาดเลยนะครับ ตังแม่ริมก็โดนพายุหนักเลยนะครับ แต่เจ๊านะครับ แต่เจ๊าได้ลงโปรโมชั่นของตั๋วชุดบำรุงผมเสียนะครับ ลงไปนะครับ ก็มีคนสนใจสอบถามมานักขนาดเลยนะครับ <coughs> ขอเอาอันนี้เอาให้ มีคนสนใจสอบถามมานักขนาดเลยนะครับ ว่า เฮ้ย มันเป๋นชุดอย่างใด แล้วมันบำรุงอย่างใด จะเป๋นชุดนี้ครับ จะเป๋นชุดแชมพูกับคอนดิชเนอร์ ไม่ใช่คอนดิชเนอร์ เป๋นตั๋วมาสก์คอลลาเจนนะครับ ตี้ลงไปในเพจ Woody Beauty นะครับ อันนี้ผมก็จะมาสาธยายแหมหน้อยนะครับ ตั๋วแชมพูในชุดเนี่ย มันสามารถบำรุง เดิมทีเนี่ย มันบำรุงได้ทั้งผมเสีย ผมตี้แห้งเสียนะครับ ตั๋วหนักๆ ได้เลยนะครับ หรือบำรุงทุกวันนะครับ ได้เลยนะครับ สองตั๋วนี้นะฮะ ตั๋วนี้จะเป๋นแชมพูนะครับ แชมพูคอลลาเจนนะครับ แชมพูคอลลาเจนตี้มันมีส่วนผสมของคอลลาเจนและเคราตินนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเคราตินของเขาเป๋นส่วนผสมตี้พอดีนะครับ พอดีตี้บ่ทำหื้อแบบลอนคายอะนะครับ คือแล้วก็บ่ใจ้เป๋นแชมพูตี้เปิดเกล็ดผมนะครับ เป๋นแชมพูตี้บำรุงนะครับ เน้นบำรุงนะครับเนาะ สามารถสระได้ทุกวันนะครับ กลิ่นเขาหอมนะครับ กลิ่นเขาหอมนุ่มละมุนเลย แล้วก็ตั๋วเนี้ยสามารถบำรุงได้นะครับ ถ้าอยู่ตี้บ้านบำรุงตี้บ้านได้เองนะครับ แล้วก็ส่วนของร้านซาลอนก็สามารถสระบำรุงหื้อลูกค้าแบบสระไดร์ แล้วก็บำรุงก่อนทำเคมีได้เลยนะครับ ตั๋วนี้นะ ตั๋วนี้จบในตั๋วเดียว พอเสร็จแล้วเนี่ย ตั๋วนี้ก็จะเป๋นมาสก์คอลลาเจนนะครับ ตั๋วนี้บำรุงผมเสียโดยเฉพาะเลยนะครับ อ๋อ กลิ่นเขาหอมนะครับ ตั๋วนี้จะเป๋นมาสก์คอลลาเจนตี้บำรุงผมตี้แห้งเสียนะครับ ตั๋วของเขาเนี่ยบำรุงผมแห้งเสียได้นะครับ แล้วก็บำรุงผมตี้ดัดสปาเพิร์ม ดัดเย็นเนี่ย บำรุงได้นะครับ ลอนบ่คายนะครับ แล้วผมตี้ทำการยืดมานะครับ บำรุงได้เลยนะครับ มันเพิ่มความเงามาตวยนะ รวมถึงผมตี้แห้งเสียนะครับ อันนี้ชอบเลย อันนี้ตั๋วนี้เขาชอบเลยนะครับ ผมตี้ทำสี ผมตี้ฟอกนะครับ จบด้วยมาสก์คอลลาเจนตั๋วนี้เลย บอกเลยว่าตั๋วเดียวละจบเลยนะครับ จบครบในตั๋วเดียวเลย ดังนั้นตั๋วนี้ก๋านใช้งานก็คือพอสระแล้วเนี่ย ก็ใช้ตั๋วเนี้ย มาสก์ตั๋วเนี้ย ลงบนเส้นผมแล้วก็นวดจนขึ้นความฉ่ำนะครับ พอมันฉ่ำแล้วเนี่ย เฮาจะฮู้เลย เฮ้ย มันฉ่ำมันลื่นนะ ก็สามารถล้างออกได้เลย แต่ถ้าเกิดมีเวลานักกว่านั้นก็บำรุงไว้สักหน้อยนึ่งนะครับ บำรุงสักหน้อยนึ่งแล้วก็ค่อยล้างออกนะครับ ดีมากเลยตั๋วนี้ ดังนั้นกู้นี้เดิมทีราคาตี้ 1,400 นะครับ วันนี้เหลือแค่ 999 นะครับ ดังนั้น ใต้คลิปนะครับว่าจะซื้อช่องทางไหนที่ผมแจ้งไว้ใต้คลิป หรือไปที่เพจได้เลยนะครับ นี่ผมมาจะสาธยายเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ มีอย่างดีๆ เดี๋ยวมาแนะนำขึ้นกันนะครับเนาะ ครับ